ท่ายืนที่สวยที่สุดของผู้หญิง คือยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ วันนี้นะ หลาย ๆ คนเนี่ย ชอบแบบคิดว่าการที่เราอ่ะจะมีชีวิตที่ดีอ่ะต้องได้ผู้ชายที่รวย ต้องได้ผู้ชายที่ดีมาดูแล แล้วแบบถ้าเรามีแฟนแล้วเขาต้องเลี้ยงเรา เขาต้องดูแลเรา แล้วเราก็ไปนั่งแบมือขอเงิน แล้วสุดท้ายเวลาที่เราอยากได้อะไรอ่ะ เราก็ไม่มีอิสระในการตัดสินใจ เราก็จะมีความเกรงใจ แต่วันนี้ถ้าเราลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าในตัวเอง หาเงินใช้ด้วยตัวเอง อยากซื้ออะไรก็ซื้ออยากไปไหนก็ไป ไม่จำเป็นต้องแบมือขอผู้ชายอ่ะ อันนี้มันเท่มากกว่านะ และที่สำคัญผู้หญิงหลายคนติดเรื่องนี้ แบบคิดว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เจอผู้ชายที่ดีแล้วอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดแบบนี้ แสดงว่าเรารักตัวเองน้อยเกินไป ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราจะพยายามทำให้ตัวเองอ่ะดูสวยตลอดเวลา ดูดีตลอดเวลา เราจะเคารพตัวเอง เราจะรักตัวเอง เราจะไม่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายเรา กดขี่ข่มเหงเรา ถ้าเขาทำไม่ดีกับเรา เขานอกใจเรา หรือเขาพูดไม่ดีกับเรา เราจะสามารถตัดเขาได้เลย โดยที่เรารู้ว่าคนบนโลกเนี้ยมันยังมีอีกมาก แล้วคนที่ดีก็ยังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นผู้หญิงอ่ะเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเองโดยการที่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายเรา